Back from the dead.
สวัสดี นะเพื่อนตกปลาทุกท่านนะครับ อากาศหนาวมาก มาแต่เมื่อคืนแล้วครับนะ ตีเบ็ดไป 2-3 ไม้ ได้สวายมา2ตัว ไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวเราผมลงถ่ายให้ดู พูดไม่ถูกเลยตอนนี้โอ้โห หนาวมากบรรยากาศดู วิว อันนี้ผมอยู่ที่ บ่อตกปลาหงทองฟิชชิ่ง นะถ้าจำไม่ผิดนะ พอดี นะซุปตาปุ้ยครับในเพจตกปลาหน้าดิน แนะนำมา โอ้ยหนาว หนาวครับแล้วนะฮะ พูดไม่ถูกเลยอ่ะ โอ้ย เป็นครั้งแรกของผมที่ผมเข้าบ่อตกปลา แล้วก็เสียตังค์ มันเป็นบ่อ จะบอกว่าไงอ่ะ มันบ่อกึ่งธรรมชาติอ่ะ ผมว่าแต่ก่อนมันน่าจะคงเป็นบ่อตกปลาเก่า นะ ปลาขึ้นเยอะมาก เห็นไหมครับ ปลาขึ้นเยอะมาก ดู วิวก็สวยด้วย เขาบอกว่าลุงหมาน ปลาที่นี่ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ค่าคัน50 บาท เอาปลาออกได้หมดเลย โอ้ย ไม่ไหวนะ โอ้ยหนาวมาก มาเดี๋ยวผมพาเดินดู ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ จริงๆจริงๆผมต้องลงเบ็ดก่อนแล้วเนี่ย ผมมาสวายไป2ตัวเมื่อคืนนี้ไซส์ประมาณสัก2โลได้ตายแล้วป่ะ เห็นไหมครับนะ ยังอยู่ยังเป็นอยู่ครับนะ2ตัว ไม่มีที่ใส่มา บรรยากาศเมื่อคืนผมตกตรงนี้แหละจริงๆ อีกฟากหนึ่งตรงนู้นนะ เขาบอกน้ำมันลึก แต่ผมตีเบ็ดไปแล้วผมขี้เกียจย้าย มาติดตามชมติดตามลุ้นกันครับวันนี้ ทั้งบ่อน่าจะมีผมคนเดียวแล้ววันนี้ เมื่อกี้เขาก็มีคนมาแต่เขาไม่ได้ตกปลา นะครับนั่นนะแน่นอนชัวร์เลย <laughs> เดี๋ยวมาตามชมตามลุ้นกันครับ ว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้แต่ผมไม่แห้วแล้วผมมี2ตัวอยู่ สวยมาก ผมบอกก่อนเลยผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยวันนี้ น้าแนะนำมาผมก็เลยมาเลย น้ำไม่ลึกครับนะ น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ โอ้แต่บรรยากาศสวยมากเลย โดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้ว บอกน้าก่อนเลยครับ ไม่ได้เอาที่ใส่ปลามาวันนี้ เดินมาเก็บถุงข้างบ่อครับนะ นี่ได้แล้ว2ตัว มาแล้วครับ ตัวที่3ของปลากระมังนะ ไส้เดือนผมหมดแล้วนะ ขุดเอาใกล้ๆนี้แหละ ไม่มี นี่นะได้แล้ว2ตัว นี่ นี่ โอ้โห นี่ ได้แล้วนะ นี่ โอ้โหเยอะเลยครับนะ นี่หลายตัวเลยทีนี้ ตะโกกครับนะมาอีกแล้ว โอ้โหปลาบึกมันขึ้นใหญ่มากเลย เย้าใจมากเลยครับนะ แต่ผมไม่มีเหยื่อมาวันนี้มาลองเฉยๆครับ นี่กำลังใช้สวยครับนะมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆครับ ผมใช้เบ็ดคันเล็กสาย10 ปอนด์ เบ็ดน่าจะมาเบอร์1นะชินุ มีทุกปลาครับนะ สังเกตแล้วนะ แต่มีปลาใหญ่ขึ้นพวกปลาบึกใหญ่ๆมีขึ้นเลย แต่เรายังจับทางไม่ถูกเพิ่งมาครั้งแรกเลยครับนะ นี่น้ำไส้เดือนก็ขุดเอาข้างๆครับนะดู นี่ เกี่ยวให้มันเป็นพวงอย่างนี้นะครับนะดู เกี่ยวไปเลย เที่ยงแล้วครับนะ เงียบ ยังเงียบอยู่เมื่อกี้มีป้าเดินมาเก็บตังค์แล้ว คันละ50 บาทครับ มีคนตกเต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีครับนะปลาออกได้หมด มีปลาใหญ่ๆขึ้นเต็มเลยนะปลาบึกใหญ่ๆขึ้น ผมไม่มีเหยื่อมาเร็วเนี้ยพลาด พอดีนะก็แนะนำมาก็เลยมาเลย กระมงกระมังก็ไม่กินแล้วเดี๋ยวรอสักบ่าย 3เผื่อจะมีตัว เงี้ยว อีกาครับ เดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับนะ นี่นะได้แล้ว สองตัว เอาถุงมาใส่เลย คนละตัว นี่ปลารวมครับนะวันนี้สองตัว โอ้
ป่าด้วย อยู่ในป่าเย็นแล้วมั่งเริ่ม
ปลากระมัง โอ้
โอ้กำลัง
ย มากลับแล้วครับนะ ถือว่าหมายใหม่นะวันนี้ผมเป็นครั้งแรกเลยลงปลาบ่อ ผมมันมีอคติ แต่อันนี้มันเป็นบ่อที่กึ่งธรรมชาตินะดูวิวทิวทัศน์มันก็สวยนะ ปลามีตัวขึ้นเยอะนะใหญ่ๆด้วย เดี๋ยวผมจะต้องกลับมาอีกแน่เลย เพราะว่าคราวนี้ผมไม่พร้อมเลยผมไม่มีเหยื่อไม่มีอะไรมาเลยมาก็น้าปุ้ยบอกมามา ผมก็มาดูมันก็ ปลาใหญ่ขึ้นเยอะผมว่าเยอะแต่เราต้องหาวิธีตกมันเองเท่านั้นแหละมันเป็นบ่อที่กึ่งธรรมชาตินะเห็นลุงหมายบอกอยู่ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ลุงหมายไว้ในคลิปผมแล้วกัน บ่อนี้น่าจะประมาณสัก60 ไร่ได้ ดูทางนู้นด้วย มีคนมาตกกันเรื่อยๆครับนะดู มีซุ้มมีไฟนะ มีคนมาตกกันนู้นนู้นก็มีกันหมดฝั่งนู้นก็มี โอ้ปลาไม่อยากกลับเลยอะปลามันขึ้นแบบ เยอะเร้าใจอะมันยั่วเราตลอดเลยปลา นะ เห็นแล้วอยากเลย เดี๋ยวผมก็จะหาหมายใหม่ๆนะ มาให้นาๆได้ตกกันอันนี้อยู่ตำบลอะไรนะ แต่รู้แต่อำเภอตาคีนะ บ่อตกปลาหงทอง อยู่ อำเภอตาคี เทศบาลนครสวรรค์ครับผม นี่ครับ ตามเพจเนี่ยเดี๋ยวผมลงเพจไปให้นะ สวยงามมากเลยโอ้ ไม่อยากกลับเลย แต่ต้องกลับพรุ่งนี้จะกลับไปทำงานครับนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเนี่ยเป็นคนที่เสาะหาหมายใหม่มากๆเลยผมไม่อยากตกปลาที่เดียว เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ไปหมายใหม่ๆผมก็อาจจะเอาคลิปมาลงให้นะ ค่าคัน50 บาทปลาออกได้หมดครับ ยังไงครับอย่าลืม นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผมด้วยละกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ